สวัสดีค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะทราบเกี่ยวกับโรคไทรอยด์มาบ้างแล้ว แต่ก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับโรคนี้มากนักนะคะ เพราะคิดว่าเป็นโรคไกลตัว แต่ทุกท่านทราบไหมคะว่ามีผู้ป่วยจำนวนมากที่ป่วยเป็นโรคไทรอยด์ค่ะ และที่สำคัญก็คือ คนที่ป่วยไม่ทราบว่าตัวเองป่วยเป็นโรคไทรอยด์นะคะ วันนี้เราจึงมีคำถามยอดฮิตมาสอบถามพูดคุยกับคุณหมอกันค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโสตศอนาสิก คลินิกหูคอจมูก ประจำโรงพยาบาล MISSION PHUKET ค่ะ ขอต้อนรับนายแพทย์ประสิทธิ์เทพละอองค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะต่อมไทรอยด์คือต่อมอะไรคะ
ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อซึ่งอยู่บริเวณตรงกลางลำคอ ลักษณะคล้ายผีเสื้อนะครับ ทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ซึ่งทำหน้าที่ในการช่วยการทำงานของร่างกาย เช่น การควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย การเต้นของหัวใจ การควบคุมเผาผลาญอาหาร และการควบคุมน้ำหนัก
แล้วโรคไทรอยด์คือโรคอะไรคะคุณหมอ
โรคของต่อมไทรอยด์ก็จะแบ่งเป็นคร่าวๆเป็น 3 กลุ่มนะครับ ได้แก่กลุ่มแรก การหลั่งฮอร์โมนของไทรอยด์ผิดปกตินะครับ ซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งการหลั่งฮอร์โมนมากเกินไป เรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
หรือการหลั่งฮอร์โมนที่น้อยเกินไป เรียกว่าไทรอยด์ต่ำหรือไทรอยด์ทำงานน้อยผิดปกตินะครับ ซึ่งอันนี้จะสามารถทราบได้จากการเจาะเลือดตรวจการทำงานของต่อมไทรอยด์ ข้อที่ 2 ก็คือความผิดปกติทางกายภาพ ได้แก่ไทรอยด์โตทั้งก้อนเรียกว่าคอพอกนะหรือการมีก้อนเนื้อ ก้อนเดียวของต่อมไทรอยด์หรือมีก้อนเนื้อหลาย ๆ ก้อนของต่อมไทรอยด์ ซึ่งสามารถทราบได้จากการตรวจร่างกายโดยการคลำและอัลตราซาวด์ ครับข้อที่ 3 ก็คือความผิดปกติทางด้านการอักเสบ ได้แก่การอักเสบจากการติดเชื้อ หรือการอักเสบที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ซึ่งจะมีอาการปวดหรือเจ็บที่ก้อนของต่อมไทรอยด์นะครับ ซึ่งทราบได้จากการตรวจร่างกายและการเจาะเลือดตรวจครับ
ค่ะ คนที่เป็นโรคไทรอยด์จะมีอาการยังไงบ้างคะ
คนไข้ก็อาจจะมีสังเกตอาการตัวเองได้ เช่น กรณีที่ร่างกายสร้างฮอร์โมนผิดปกตินะครับ ก็จะมีอาการเหนื่อยง่าย ใจสั่น หงุดหงิดง่าย ประจำเดือนมาผิดปกติ
ค่ะ
น้ำหนักตัวลดผิดปกติ หรือง่วงนอน ท้องผูก ขี้หนาว น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมากผิดปกตินะครับ ส่วนในกรณีที่มีความผิดปกติทางกายภาพ ก็จะมีอาการคอโตหรือมีก้อนนะครับ ส่วนในกรณีที่มีการอักเสบก็อาจจะมีการเจ็บหรือเป็นก้อนที่คอครับผม
ค่ะ แล้วจะสามารถวินิจฉัยโรคต่อมไทรอยด์ได้ด้วยวิธีใดบ้างคะคุณหมอ
ก็ในการวินิจฉัยโรคก็จะประกอบด้วยการซักประวัตินะครับ ว่าคนไข้มีอาการอะไรมาบ้าง
ค่ะ
นะขั้นตอนต่อไปก็คือการตรวจร่างกายโดยแพทย์ว่าลักษณะของต่อมไทรอยด์เป็นอย่างไร มีความผิดปกติทางกายภาพหรือไม่ หรือมีอาการเจ็บปวดตรงไหนไหม นะหลังจากนั้นก็จะมีการส่งตรวจซึ่งประกอบด้วยการเจาะเลือดในกรณีที่สงสัยเรื่องการทำงานของไทรอยด์ผิดปกตินะครับหรือการส่งตรวจทางอัลตราซาวด์เพื่อดูลักษณะทางกายภาพนะหรือการเจาะเลือดดูระบบภูมิคุ้มกันหรือ ดูการอักเสบเป็นต้น